สวัสดีครับผมช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับโอ้ย เสียงดัง ให้พี่น้องมาดักหนูอีกแล้ว หมายป้าบักม่วงป้าบักนาวในตำนานครับ ปีที่แล้วเคยมาดักแล้วทีหนึ่ง นี่ครับนี่น้ำคู่สา เมืองครับ ผมดักแล้วสองสี่หลัง นี่ ทางมันอยู่ทางไหนนี่ เจ้าของสวนเพิ่นบอกมาดักครับผม ปลาบักนาวเพิ่น สวนบักนาวครับผม เอามาหกหลังครับเอามาบ่หลาย กำจัดหนูในป่าบักนาว โอ้งามแถวบักนาว ทีมงานเหียงเนาะทีมงาน <laughs> ป้าเทียดหยางเสียงดังเด้อ ทีมงานโก้งโค้งเยอะ เป็นว่ามีอีกครับหม่องหนึ่ง แถวนี้ โอ้ย หลอดป้าหนีพะนะคือว่ามีเนาะบาดนี่ ว่าบ่คือดอกพี่น้องครับ อย่างนี้ใส่แค่สี่หลังมันอยู่ สางนี่ว่ามีน้ำ ก็คือสิได้ใส่ซ้ำนั่นแหละครับ มึงมีแต่สวนบักมีแต่บักนาวนะครับนี่ครับผม บักนาวแป้นพิจิตร ส่งตลาดครับ เจ้าของสวนเพิ่น ย่านหนูกินบักนาวกันเลย มันได้ออกให้เพิ่น <laughs> บ่เกี่ยวกันดอกพี่น้องก็ไปซื้อ โอ้ สวยงาม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ6 โมงกว่าๆโอ้ ถึง6 โมงไปบุ ออกมาเป็นที่มืดๆ <laughs> มายามหนูในสวนบักนาวครับ เบิ่งบักนาวเพิ่น โอ้งามคักบักนาว แต่ละต้น ขายส่งครับ บ่ฮู้ว่าหน่วยเท่าใด ไปลุ้นกันครับ โอ้ ซื่อๆ อยู่ สี่หลัง กับดักเฮา ฮอยเก่าโพด ผมว่าบ่มีหนูแล้ว ปีกายนี่มันงามกว่านี้ อึ๊บ นั่น บ่มีครับ มีฮอยหนูมากิน มาลุ้นสองหลังนี่เบิ่งครับ งามอยู่หม่องนี้ โอ้ย บ่มีหนูแล้วครับนี่ ผมบ่ได้ผูกไว้พร้อม เฮ้ มันย้ายหนีไปละ ถ้าอยู่นี่มันถืกแล้วครับ สรุปสั้นๆ ครับ คลิปนี้บ่ถืกครับ เบิ่งสวนบักนาวเอากันแล้วกันพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้หาหม่องใส่ลำบาก นี่บักนาวเพิ่น วานบ่ถ่ายคราวหนึ่งว่าเสียงมันดัง เออ จะได้เฮ็ดคือเพิ่นบ่ เป็นตาเฮ็ดคือเพิ่นอยู่ รายได้ดีครับ เดือนหนึ่งหลายแสน หลายหมื่น เอา ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กำลังใจนะครับ บักม่วง บ่ได้จักตัวครับผม สี่หลัง โอ้ บักม่วงหล่น ลุ้นกันใหม่มื้อหน้า หาหม่องใส่ใหม่ บ่เป็นหยัง สู้กันต่อไปครับ โอ้ย ปิดให้เพิ่นก่อน ไก่สิเข้า ขอบคุณครับผม